โอเคนะครับ ก็อยู่กันในเกมเลี้ยงแมวเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าเกมพาสอันไหนนะครับ ที่มันใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้หรือว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับบางคนที่กำลังจะซื้ออยู่เนี่ยแล้วก็แบบงงว่าเฮ้ยมันมีอันไหนบ้างที่เราซื้อแล้วเราได้ ซื้อแล้วเราไม่ได้นะครับ โอเคนะ ผมขอเอาอันที่มันไม่ได้ก่อนละกันนะครับ ก็จะมีนะมูลนิธิปลานะครับ ผู้ร่วมทุนนะครับ แล้วก็มีอย่าซื้ออันนี้นะครับ ก็คือ3อันเนี้ยก็คือซื้อไปเนี่ยก็คือแบบว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แค่แบบว่าสนับสนุนผู้พัฒนาเนาะเป็นนะครับ อันที่เราซื้อแล้วเราก็จะได้แบบว่าของนะครับ ซึ่งผมอาจจะเอารูปมาประกอบด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าอันไหนผมหารูปไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อไปแล้ว2 game pass เนาะ เรามาเริ่มจากอันแรกนะครับ เวทมนต์นะครับ เวทมนต์นะ โอเคนะ ผมขออนุญาตนะครับพากเอาแล้วกันเนาะ ก็คือนะครับ ง่ายๆก็คือนะครับ ไอ้เจ้าตัวของ game pass อันแรกคือเวทมนต์เนี่ยนะ คือถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้วเราก็จะมีลูกแก้วสีฟ้านะครับ ตามในรูปที่ผมใส่ให้เลยนะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นเกมเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าคนไม่ซื้อเนี่ย มันก็จะต้องซื้อเอาเองนะครับ โอเคนะ ก็มาแล้วแหละนะครับ ก็ลิ้นพันมากนะครับ อุปกรณ์เล่นเกมนะ ผมว่าตรงนี้คุ้มมากนะครับ คือมันจะเปลี่ยนคอมเราให้การคอมแบบเล่นเกมเลยอ่ะ ก็ อันนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนคอมเราเป็นคอมเล่นเกมเลยเนาะ ต่อไปก็ นะครับ ปุ่มบันทึกนะครับ ปุ่มบันทึกก็คืออะไร เมื่อเราซื้อไปเนี่ย มันก็จะมีปุ่ม save เกมนะครับ เป็น GUI ให้เราเลยนะครับ เผื่อใครไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ผมขึ้นภาพให้ละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีภาพขึ้นให้เนี่ย ก็ขอโทษละกันหาไม่ได้จริงๆนะครับ ต่อไปจากหยดนะครับ เอาจริงมาคือ drip นะครับ ก็คือนะมันก็จะเปลี่ยนแบบว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ย เป็นแบบว่า drip นะครับ มันก็จะเปลี่ยนชุดเพื่อนบ้านเราเนี่ย อันนี้ก็เท่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้คือภาพวาดราคาไม่แพงนะครับ ก็เป็นภาพวาดที่แบบว่า มันก็จะติดอยู่ตรงเพดานบ้านเราอะมันก็จะติดอยู่ตรงเพดานบ้านเราใครอยากแบบ ใครแบบว่าอยากได้สวยๆเนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับ ต่อไปเอลกาโต้นะครับ มันจะเปลี่ยนบิงกัสเราอะไอตัวที่มันเก็บเงินให้เราอะมันจะเปลี่ยนเป็นเอลกาโต้แทนนะครับ ก็แค่นั้นแหละสำหรับวันนี้นะครับ ก็แค่นั้นแหละนะครับ ใครจะซื้อก็ได้ ใครจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คุณเลยผู้พัฒนาก็ไปซื้อไอ้3อันแรกที่ผมบอกแล้วกัน ประมาณนั้น